อย่ากดลงในตานะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบาย ผ่อนคลาย
ภายในร่างกายของเราเนี่ย เราก็ต้องสมมุติว่าไม่มีอวัยวะภายใน ไม่มีมันสมองไม่มีตับไตไส้พุง เกลี้ยงเกลา เหมือนเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงกลวงคล้าย คล้ายๆกับท่อน้ำที่ไม่มีตะกอนตะกันให้น้ำไหลผ่านได้สะดวก แล้วก็ใส บริสุทธิ์ ข้างในก็กลวงใส ข้างนอก ก็ผ่องแผ้วใส บริสุทธิ์ เหมือนเป็นก้อนแก้วก้อนเพชร ทั้งข้างนอกและข้างใน ที่แกะสลัก เป็น ร่างกายของเรานะจ๊ะ ทำไปช้าๆอย่างนี้นะลูกนะ เราไม่ได้ไปทำแข่งกับใคร ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้บริสุทธิ์ผ่องใส คราวนี้เราก็มา ศึกษาเรื่องทางเดินของใจ ซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดฐาน ฐานที่หนึ่งอยู่ที่ปากช่องจมูก ท่านหญิงข้างซ้าย ท่านชายข้างขวา ฐานที่สองที่หัวตาของเรา ท่านหญิงอยู่ข้างซ้าย ท่านชายอยู่ข้างขวา ฐานที่สามอยู่ที่กลางกักศีรษะ ระดับเดียวกับหัวตาของเรา ฐานที่สี่ที่เพดานปาก ช่องปากที่อาหารสำลัก ฐานที่ห้า อยู่ปากช่องคอ เหนือลูกกระเดือก ฐานที่หกอยู่ในกลางท้องของเรา ระดับเดียวกับสะดือ สมมุติ เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นด้ายเส้นหนึ่ง ขึงจากสะดือทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง ขึงจากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่หก ยกถอยหลังขึ้นมาสองนิ้วมือ โดยสมมติเอานิ้วชี้กับนิ้วกลาง มาวางซ้อนกัน ตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง ตรงฐานที่หกนะจ๊ะ สูงขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้เรียกว่าฐานที่เจ็ด เป็นที่ ตั้งใจของเราอย่างถาวร เป็นที่หยุดใจของเรา ทั้งหมด มีเจ็ดฐานนะลุงนะ เจ็ดฐานนี้จำไม่ดีสำหรับท่านที่มาใหม่ ที่มาสม่ำเสมอก็เข้าใจกันดีอยู่แล้ว
แต่ว่าในนิพพานเนี่ยเป็นภาวะที่ว่า ความทุกข์หมดไปโดยสิ้นเชิง กิเลสหมดไปโดยสิ้นเชิง สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษเลยเนี่ย สิ่งที่เหลืออยู่คือความสุขอย่างยิ่งยวด อย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า นิพพานังปรมัง สุขขัง
พระพุทธเจ้า หน้าตาเป็นยังไงอะ
พระพุทธเจ้าตอนนั้นนะเราว่าอายุท่านน่าจะประมาณไม่เกินหกสิบ
ครับ ไม่เกินหกสิบนะครับ
ตามภาพแล้วนะ
ครับ
ตามภาพส่วนสูงท่านน่าไม่ไม่น่าจะเกินร้อยแปดสิบน้ำหนักน่าจะอยู่ในเจ็ดประมาณสักเจ็ดสิบที่เรามาคำนวณเองนะ
ครับ ครับ
ประมาณนั้น
เป็นพระ
เป็นพระ เสียงนี่ชัดเจนไทยชัดเจน
ครับ ท่านพูดไทย
เออชัดเจนหมดทั้งหมดชัดเจนหมดเช่นท้าวเวสสุวรรณท่านหันหน้ามานะท้าวเวสสุวรรณวันนี้มีธุระอะไรเหรอก็เป็นภาษาไทยนะ
ครับ ครับ
ประมาณนี้
เออ
พระพุทธเจ้า อย่าลืมว่า ทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้งเองเพราะความเข้าถึงเองนะ เรานี่ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เองคือทรงเห็นเองทรงรู้เอง ทรงเป็นเอง
นั่งนึกถึง องค์พระไว้กลางท้องดวงแก้วก็ได้แต่ให้ให้สัมมาอรหังแล้วนั่งนึกถึง องค์พระไว้กลางท้องดวงแก้วก็ได้แต่ ในขณะที่เจ็บปวดเนี่ย มันทรมานมาก นึกไม่ออก นึกคำสอนใดๆไม่ออกเลยเพราะทรมานมากเราปวดมากๆเนี่ย นึกไม่ได้หรอกองค์พระก็นึกไม่ได้ดวงแก้วก็นึกไม่ได้ แต่นึกสัมมาอรหังออก นึกสัมมาอรหังนึกไปโดยที่ สู้กับความปวดอะ สู้แบบ คือไม่มีใครช่วยเราได้เลยนะตอนนั้นนอกจากตัวเราเอง เราก็สัมมาอรหังไปเรื่อยๆจนในที่สุด ไม่รู้ปวดไหมแต่มันมันรู้สึกไม่ปวดแต่มีความรู้สึกอื่นเข้ามาแทนก็คือใจเราสบาย หลังจากนั้นก็ยึดคำสัมมาอรหังมาตลอด เวลาดึกๆขึ้นมาตีหนึ่งตรงเวลาของเขาเนี่ย สัมมาอรหังจน จนดวงใสๆเกิดอะค่ะ เรารู้ว่าอ๋อนี่เหรออยู่ตรงนี้เอง หลังจากนั้นมาไม่เคยทิ้งคำนี้ไปไหนมาไหน ใช้คำนี้ตลอด ใครไม่ทำเราทำ ไม่สนใจด้วยว่าใครจะทำหรือไม่ทำ มาที่วัดมาถามใครไม่มีใครทำ ไม่เป็นไร ฉันทำของฉันคนเดียว ทำไปเรื่อยๆ ทุกวันนี้นะคะ ทุกวันนี้เนี่ย ถามว่ารสชาติอาหารเป็นยังไง รู้หวานรู้เค็ม แต่ไม่รู้อร่อย รู้แต่ว่าสัมมาอรหัง เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ แทบจะไม่อยาก ไม่ ไม่นั่นเลย แล้วอิ่มมาก วันนี้ไปทานข้าวบอกเพื่อนนั่งอยู่ อิ่มอะไรไม่รู้อิ่ม แต่เรารู้ว่าเราอิ่มอะไร เรารู้ว่าอยู่กลางท้องเรานี่เอง คือองค์พระท่านผุดแล้วมีความสุขมาก แล้ว เราอิ่มมากอะ ทานข้าวได้น้อยมาก เราก็เลยอยากจะให้เรื่อยๆ ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลหรอกว่าจะได้อะไรไม่ได้อะไร ทำให้สนุกอะ ทำให้แบบสนุกสนุกมันดูหนังการ์ตูนอะ ดูไม่ได้อยากดูอะ อยากดู อยากดูเนี่ย ถ้าใครติด ติดหนังการ์ตูนนะ จะมีความรู้สึกว่าอยากดู อยากดูเหมือนกัน เราสมาหังเราเอาให้สนุกอะ ไม่ต้องมากังวลว่าจะได้อะไรไม่ได้อะไร ไม่ต้องกังวล เอาตรงเนี้ย แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ แล้วถ้าถึงวันหนึ่งเนี่ย จิตของเราจะเข้าไปได้เอง โดยที่ไม่ต้องบังคับเขา เขาจะเป็นอย่างนั้นเอง แล้วพอถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะรู้ด้วยตัวเราเอง ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเรา